ข้าวเกรียบกล้วยน้ำว้าค่ะเพื่อนข้าวเกรียบกล้วยน้ำว้า อร่อยค่ะนะคะกรอบมากเพื่อนๆลองทำทานนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะสวัสดีค่ะฉัน ครู Sopit Sopit channel ในคลิปนี้จะชวนเพื่อนทำข้าวเกรียบกล้วยน้ำว้าวัตถุดิบหลักของเราแป้งมันประมาณ500กรัม เนื้อกล้วยน้ำว้า500กรัม2ช้อนโต๊ะค่ะ นะคะเพราะว่ากล้วยหวานอยู่แล้วนะคะ กระเทียม นะคะ ประมาณ6กลีบพริกไทย ประมาณ50เม็ดค่ะเผ็ดนิดนึงนะคะ ให้มีกลิ่นพริกไทยเยอะๆหน่อย เราจะตำกระเทียมกับพริกไทยด้วยกันเลยนะคะและเอานำมาใส่ เราจะมาเตรียมเนื้อกล้วยก่อนนะคะก่อนที่จะนวดแป้ง เอากล้วยสุกหวานนะคะได้แบบนี้แล้วเพื่อก็ใช้ช้อนเครื่องบดก็ใช้เครื่องบดบี้เลยค่ะนะคะ ให้เละๆแบบนี้เลยนะพริกไทยกระเทียมที่เราโขลกมานะคะใส่เลยนะคะ ใส่พริกไทยเยอะๆจะหอมดีค่ะนะคะแล้วก็น้ำตาลนะคะทุกอย่างเครื่องปรุงเพื่อนใส่ไปที่กล้วยเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะนวดแป้ง เราตีกล้วยนะคะบดกล้วยได้แบบนี้แล้วนะคะทีนี้เราจะเตรียมแป้งเราใช้วันนี้นะคะ ประมาณ500กรัม เพื่อนใส่ครั้งแรกอย่าเพิ่งใส่หมดนะคะ เราต้องทยอยใส่ตอนหลังด้วยเพื่อนะคะน้ำเราใส่นั้นเกินไป เราจะใช้น้ำร้อนจัดมาใส่นะคะ ใส่ปุ๊บในแป้งต้องสุกใสนะคะแบบนี้นะถึงจะใช้ได้ระหว่างที่ร้อนอยู่เพื่อนใช้พับพีนะคะช่วยก่อน พอเข้าแบบนี้แล้วนะเพื่อนก็นำกล้วยที่เราบดไว้นะคะทยอยใส่ ระหว่างที่ร้อนอยู่นะคะ ค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆเลยค่ะ พอสัมผัสแล้วนะคะอุ่นแล้วเราก็ใช้มือนวดได้เลยค่ะ นวดจนเข้าเนื้อเดียวกันเลยนะเพื่อนนะนวดไปเรื่อยๆค่ะ ถ้ามันนิ่มแบบนี้นะคะหลังจากที่เรานวดกับกล้วยแล้วเนี่ยเราสามารถเติมแป้งได้นะเพื่อนนะ นะคะแป้งที่เราเหลือไว้นะคะ เพื่อนต้องนวดให้เข้ากันนะคะให้เป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะคะถึงจะปั้นได้ เรานวดเข้ากันดีแบบนี้แล้วนะเพื่อนนะเราก็จะมาปั้นนะคะ ทำเป็นแท่ง เพื่อที่จะเอาไปนึ่งนะคะ แป้งเขาจะนิ่มนะเพื่อนนะ เพื่อนก็แลบห่อแบบนี้เลยนะคะ ห่อแล้วก็พัน ดูนะคะพันแล้วหมุนแบบนี้ นะคะ เราจะได้ชิ้นแบบนี้นะคะ ปั้นเสร็จแล้วก็เรียงใส่ซึ้งเลยนะคะ ระวังได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปนึ่งนะคะ เป็นแท่งแบบนี้นะเพื่อนนะ เขาจะนิ่มๆค่ะ นะคะ ได้เลยนะคะ เราจะนึ่งเขานะคะ ประมาณ 30 นาทีนะคะ เราจะพักเขาให้เย็นนะคะ แล้วก็นำเข้าตู้เย็นในช่องผัก1คืนนะคะ ข้าวเกรียบกล้วยน้ำว้าของเรานะคะ เราได้แช่ไว้1คืนในช่องผัก จะมาหั่นเพื่อที่จะนำไปตากนะคะ นี่ค่ะเพื่อน นะคะ มีความยืดหยุ่นนะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ อันวันนี้เราจะใช้เครื่องสไลด์กล้วยหอมชิ้นเล็กชิ้นใหญ่เราทำมาอยู่แล้วนะคะ จุดสำคัญ ของข้าวเกรียบผลไม้เนี่ย ความหนาเพื่อน นะคะ ความหนาของแป้งนี่สำคัญนะคะ เพราะว่าถ้าหนาเกินไป จะทอดไม่ค่อยฟู เพราะว่า ในเนื้อผลไม้เขามีน้ำตาลนะคะ มันจะไหม้เร็ว เราต้องให้ ไม่หนามาก ทอดด้วยความเร็วนะคะ ไม่เหมือนข้าวเกรียบกุ้งนะคะ เพื่อนไม่มีที่สไลด์ก็ใช้มีดได้นะคะ ค่อยๆฝานนะคะ ตั้งให้ได้พอดีพอดีนะคะ หลังจากเราหั่นเสร็จแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะไปตาก เพื่อนอาจจะเรียงนะคะ มีพื้นที่เยอะๆเรียง เราเรียง ใช้ถาดแบบนี้แล้วไปตากนะคะ เราใช้แสงแดดนะเพื่อนนะ แต่ถ้าเพื่อนที่อยู่ในต่างประเทศนะคะ ไม่มีแสงแดดก็ตาก ในห้องเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เป็นห้องที่ทำอุณหภูมิอยู่แล้วนะคะ มันมีความร้อนนะคะ ผึ่งไว้เฉยๆเลยก็แห้งค่ะ แต่จะใช้เวลานานนิดนึง หรือถ้าใครมีเครื่องอบลมร้อนนะคะ ใช้ได้เลยค่ะ ขออย่างเดียวว่าให้แห้งสนิทแล้วจึงเอามาทอดนะคะ ฟูนะคะ เดี๋ยวมาดูตอน ตากใส่คอนโดแบบนี้เลยนะเพื่อนนะ จะได้ไม่มีฝุ่นเข้าค่ะ เพื่อนคะนี่ข้าวเกรียบกล้วยน้ำว้านะคะ เราจะมาทอดให้เพื่อนดูนะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็จะทอดข้าวเกรียบกล้วยน้ำว้าของเรานะเพื่อนนะ พอพองแล้วเพื่อนตักเลยนะคะ เพราะว่าเขามีน้ำตาลนะคะ ในตัวกล้วยก็เป็นน้ำตาล คนหน่อยเพื่อนให้เขา สะดุ้งสะดุ้งนะคะ ถ้าไม่คนนี่เขาจะ โดนน้ำมันไม่ทั่วถึงนะคะเขาจะฟูช้า นะคะ แล้วก็ทอดด้วยความไวด้วย รสชาตินี้เพื่อนอาจจะปรับได้นะคะไม่จำเป็นต้องตามที่เราทำให้ดูนะคะ เพราะว่ามันชอบใครชอบเรานะคะ อาหารไทยทุกอย่างนะคะ ทำเหมือนกัน แต่อร่อยคนละแบบนะคะ รสชาติออกมาจะเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง เพียงแต่เพื่อนๆดูคลิปของเราก็ เอาไปประยุกต์ทำกันแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกรอบ ข้าวเกรียบกล้วยน้ำว้าค่ะเพื่อนข้าวเกรียบกล้วยน้ำว้า อร่อยค่ะนะคะ กรอบค่ะเพื่อน นะคะ กรอบมาก อร่อยค่ะ เพื่อนๆลองทำทานนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังปรุงเป็นรสผลไม้หรือใส่กระเทียมพริกไทยก็ได้
จะค่ะ
เป็นรสผลไม้ก็ไม่ต้องใส่อะไรเลย
ก็ได้
ใส่แค่น้ำตาลเล็กน้อยแค่แป้ง
มี
ผลไม้แล้วก็เทคนิคการนวดเท่านั้น เพื่อนชมคลิปนี้แล้ว ลองทำทาน ทำอร่อยทำขายได้เลยค่ะ เพราะผลผลิตบ้านเรากล้วยน้ำว้ามีเยอะ
ว่า
วัตถุดิบถูก ชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบกดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตามเพื่อที่จะได้พบกับ การแปรรูปผลไม้ต่างๆของเราอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ